สวัสดีครับผมโจน้อยเมืองสกลมาแล้วครับ มาครับพี่น้องบรรยากาศตอน เช้าๆนะครับ เบิ่งครับหนาวแห้งครับพี่น้อง ว่าจะไปเก็บเห็ดครับหาเก็บเห็ด แต่บังเอิญผ่านมาพี่น้อง ผ่านมาเห็นผลไม้นะครับ มาผมพาไปเบิ่งครับว่าผลไม้อหย่างนะครับ อยู่อิสราเอลก็มีนะครับ พี่น้องผลไม้นะครับ นี่ครับผม หมากกระทันพี่น้องหมากกระทันครับ กำลังเป็นหมากเลยครับนี่ หมากกระทันหรือว่าพุทรานะครับ พุทราบ้านเฮานะครับผม พี่น้องหมากกำลังใหญ่เลยครับ หมากกระทันอิสราเอลครับผม เบิ่งนะครับพุ่นน่ะดกครับ ยังวันได้ใหญ่ปานใดนะครับกำลังเป็นหมากดกเลยครับผม เบิ่งครับต้นนะครับ อากาศหนาวแห้งครับผมอิสราเอล ออกมาคนเดียวนะครับ ออกมาก่อน ทีมงานเพิ่นนะครับทีมงานเพิ่นยังบ่ทันได้ออกมานะครับ มาชิมเบิ่งพี่น้องมันจะเป็นรสชาติจังไดนะครับ สิแซ่บคือหมากกระทันบ้านเฮาบ่ครับผม ฝาดฝาดพี่น้องฝาดฝาดเฟื่อนๆบ่เปรี้ยวครับแสดงว่าสองต้นนี้บ่แซ่บครับ แสงอาจจะจ้าจักหน่อยนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม พอได้กินอยู่ครับพอได้กินอยู่ หมากกระทันนะครับผมกระทันอิสราเอลครับ หมากคือกันนะครับกระทันบ้านเฮาครับ เดี๋ยวชิมเบื้องต้นนี้นะครับผม เบื้องต้นนี้ก่อนครับ ต้นนี้ก็หมากง่ายให้กันครับผมนี่ เบิ่งครับพี่น้อง หมากกำลังดกเลยครับ เป็นลูก เล็กๆหมากน้อยๆลูกน้อยๆนะครับผม หมากกระทันอิสราเอลพี่น้องเลยอิสราเอลก็มีหมากกระทันนะครับผม ชิมเบื้องต้นนี้ก่อนครับ บ่แซ่บพี่น้องต้นนี้ครับ ตอนต้นนี้บ่แซ่บครับบ่เปรี้ยวครับ ว่าจะได้ไปกินสมจังไหนนะครับผม เบิ่งนะครับ เป็นหมากดกเลยครับผม หมากกระทันอิสราเอลนะครับ อยู่ข้างป่าใต้บักนาวนะครับผม ข้างป่าบักนาวครับ บรรยากาศเลยครับ อากาศตอนเช้าๆครับแดดกำลังออกครับ ครับบรรยากาศผลไม้ครับ <laughs> ผลไม้ป่าครับ หมากกระทันครับ หน้านี้เป็นหน้าหมากกระทันนะครับฝนตก ทั้งฝนทั้งหนาวครับมาพร้อมกัน ไปครับพี่น้องเดี๋ยว พาพี่น้องไปหาเห็ดครับผม ไปเบิ่ง EP หน้านะครับผมเด้อพี่น้อง ไปกันเลยครับผม